สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็กลับมา พบกับผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันต่อ ในเรื่องของบทธรณีสารใหญ่ บทนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะนำมาใช้ ในการทำน้ำมนต์ นะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีพิธีกรรมต่างๆก็จะมีการทำน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์เพื่ออะไรก็เพื่อต้องการที่จะ ใช้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ในการที่จะไปประพรม สถานที่เหล่านั้นให้เกิดความเป็นสิริมงคล หรือแม้กระทั่งในการที่จะว่าประพรมให้กับผู้คนทั้งหลาย ที่มาร่วมพิธีในครั้งนั้น นะครับ เพื่อต้องการให้ ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีป้องกันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย พวกเสนียดจันไร หรือ ต้องธรณีสาร พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่จะเข้ามารบกวนหรือมา สู่บริเวณพิธีหรือสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายที่อยู่ใน เกาะในกายในจิตของเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีความเชื่อว่าบทธรณีสารใหญ่นี่จะมี เรียกว่ามีอานุภาพนะ มีฤทธิ์ในการที่จะ ขับไล่หรือป้องกันสิ่งที่ไม่ดี และในขณะเดียวกันก็เป็นการ ขอพรนะ โดยขออำนาจ อันศักดิ์สิทธิ์แห่งคาถานั้น จงดลบันดาลให้เป็นไปตาม บท ที่ขอนั้นนะครับนั่นก็คือ เรียกว่า เป็นหน้าที่ ของน้ำมนต์นะครับเพราะฉะนั้น บทธรณีสารใหญ่นะในสมัยก่อนนี่นะครับ ให้ความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเป็นบทที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า คนในสมัยปัจจุบันนี้ จะรู้จัก บทนี้หรือเปล่า จะได้นำบทนี้มาใช้ ในพิธีจริงๆหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือจุดนี้นี่เอง หนึ่งก็คือต้องรู้ก่อนว่ามีบทนี้อยู่นะ มีบทนี้อยู่อันที่สองต้องรู้จากว่ามี สรรพคุณอย่างไงพูดง่ายๆนะ มีสรรพคุณมี ความสำคัญอย่างไร นำไปใช้ประโยชน์อย่างไร นะ เมื่อรู้ว่ามีประโยชน์อย่างนี้นำไปใช้อย่างนี้ นะครับมีคนรู้คนเข้าใจและนำไปใช้มันก็จะ เกิดประโยชน์ นะแต่ถ้าหากว่าทั้งไม่รู้ด้วยนะหรือว่ารู้แล้วแต่ว่าไม่นำไปใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ผม ได้แนะนำให้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าพิธี ควรที่จะ ได้รับรู้ บทคาถานี้ แล้วก็ควรที่จะให้ความสำคัญ ในการที่จะไปท่องไปจำให้ได้จำให้ขึ้นใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้แนะนำว่าถ้าหากว่าเรา ท่องบน อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะบทนี้นะ ก็จะเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ไปในตัว สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะครับที่จะ เข้ามาสู่ตัวเราเนี่ยสู่กายสู่จิตของเราเนี่ย มันก็จะสามารถที่ จะเรียกว่าป้องกันเอาไว้ก่อนได้ นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ลองมาฟังดูนะครับว่า บทธรณีสารใหญ่เนี่ย มี เนื้อหาสาระอย่างไร นะครับ เพราะหากว่าเราได้ยินได้ฟัง จากผู้ที่ ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ ในเนื้อหาสาระมาก่อน เราผู้ยังไม่ ได้เคยได้ยินหรือ อาจจะยังไม่คุ้นไม่เคยก็ลองมาฟังดูก็อาจจะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจได้ นะครับ วันนี้มาฟังดูซะก่อนนะครับว่าบทเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรนะ นะโมนะมัสการะเมแห่งข้าจะไหว้พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าได้เสด็จลงมา ตั้งฟ้าและดินตั้งสมุทรสายสินอันอุดมข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดปิฎกกันไตรพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสรณคมทั้งพระพ่อหมอเอกพระพุทธคิเนตพุทธคินายพระนารายณ์พระกัจจายนาเถระพระโมคคัลลาพระสารีบุตร พระพุทธพระธรรมพระภควัมบดีพระมหาโพธิพระมหาสารีริกธาตุแก่นจันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้น ท่านจึงให้กูมาตั้งองค์การเบิกบานและเบิกป่า เบิกพระหิมพานต์เบิกพระพุยเบิกพระพายเบิกพระพิรุณพระเพลิงพระการทะเลิง ท่านจึงให้กูมาตั้งพิธีสารพัดกันเสนียดจันไรกันที่ชั่วทั้งหลายอย่าระคายมาพองผ่านทั้งพระธรณีสารอย่าได้มาท่องเธอจึงให้กูมาตีเชือกบ่วงบาดคลองรัดคนโดยมณฑลที่ท่านว่าไว้ เธอจึงให้กูมาพลานต้นไม้ใหญ่อันมีผี อันครกสีและกระเดื่องกูจะตั้งพิธีสารพัดทำโขนทวารบ้านประตูขุดคูและขุดบ่อปิดท่อและปิดทางปิดบึงปิดบางปิดทวารและถมสะพันรูปพระและรูปเทวดา ปันรูปภาพนานาภาพเจรจาและจรหนังขนันผีมีดีกาสังผีตายโหงต่อลงและโกดฝาทำศาลาและนามุกไม้ไผ่สีสุกกับปลายทางทิศตะวันตกหนูกกในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเศร้าเรือนตกมัน ไม้รังนางเรียงที่ลาดที่แกงที่เกาะที่เฉลียงที่วนที่วางที่พังน้ำขังพึ่งต่อจับร่วงรังไม้หักทับที ปลวกขึ้นในแดนตะกวดเหียแลนขึ้นบนเรือนไข่เถื่อนเข้าบ้านงูเหลือมขึ้นร้านแรงจับหลังคาข้าวสารแช่น้ำงอกขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเต้าไฟสิงสัตว์ขึ้นไข่บนฟูกบนหมอน วัวควายเขาหักเขาจักเขาคลอนเขาช้อนสลักคอข้างนอกฟันหักประตูผี ฟันรายมีดีเงาหัวพี่คนยิ่งชายขาคนนอนกรนนอนคลางนอนหลับตาค้างน้ำลายไหลนอง หม้อร้องเป็นเสียงคองเรือร้องเป็นเสียงช้างกลวยออกปลีข้างๆกลายเป็นดอกบัว พี่ให้พี่หัวทำให้คนกลัวตัวสั่นเท่าเท่า สำริดทองขาวแต่กราวกระจายหัวแหวนสลายเกี่ยวงาพิการปิดพระสมุทรอุดพระทวาร ขึ้นร้านถล่มขึ้นช้างกันรมหวีผมกลางคืนนอนละเมอนอนเพ้อเหมือนคนบาน้ำซับชายผ่ามาขึ้นหลังคามาขึ้นกระอ้อมเขานกเขานกแสกบินแถกเอาควัน ดันเข้าที่นอนมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือนมาเยี่ยมหน้าต่างคนซบเซาหาวนอนต้องอธิกรณ์คือข้าโสตรวน ชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสาปลูกเรือนวางกลางพี่น้องต่างกันรุกที่รุกแดนแว่นแขวนขอบขัน แม่ไก่ขันกลับมาฟักไข่ผีหลอกผีหลอนที่กรอกข้อไม้จิงจอกหมาในวิ่งไล่เฮาคบแรงคาบเอาศพตกลงหลังคาหมดปวกขึ้นฟ้า งูทับสมิงคลาเลื้อยมาเข้าบ้านฟักทองขึ้นร้านกลายเป็นนาคี กล้วยตายคาปลีกลายเป็นผีพายแกะรูปภาพทั้งหลายเบิกพระเนตรรวมอาจพระสงฆ์เสาเรือนไม้แก่นเอาไม้มาผสมโครงตั้งเสากระโดงติดกระหมดยา ติดโคนเรือพายมาเหี่ยวรถตีนขุดต่อใต้ดินหินหักสองท่อนที่ลุ่มที่ดอนสาครลดตะลิ่งพังเรือนเดิมแรกตั้งฝั่งน้ำหักเสาเรือนยอดสลักหักได้กระไดเอาทนต่อทนเอาปลายต่อปลายเสาเรือนใสกบปิดน้ำทำนบฝูงคนทั้งหลายผสมโคผสมควายผสมมาผสมช้างเรือกลางทำสวนต่อกุ้งกำเกวียนขุดสระขุดคลองส่องที่สูงที่ต่ำทำไรทัววัวไทยนามากลางตลาดบาดแตกสาแรขาดตะลุมท่าชาติกินช้อนหอยบุกรวมอาจเท่าพญาตัดไม้ฝามาผสมหินบดขุดคล่อมต่อไม้ทิ้งไฟทิ้งเรือนถอดงาช้างเถื่อนเลื่อนผีตายโหงไม้สักต่อลงยงเข้าป่าช้า ชายกระเบนเช็ดหน้ากลางปลาจิ้มฟันหายใจรุดกันกระไดสีขันทำช่องห้องขาดปลูกเรือนรวมวัดไม้กวาดปัดหลังคา เสาเรือนฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้ปากไม้จอดเสาหนูกัดตีนจำเพาะแมลงสาบเลียหัวผ่านุ่งกับตัวไฟไหม้ไตลน เรือนเซทับคนวัวชนควายเฉียวเรียนปัทมังอาถรรพ์ปลูกกุฏิวิหารการประเรียนเขียนรูปภาพนานาธรรมศาลาและมณฑปพนมศพพนมเมนพระครูกูชื่อพระกัจจายนาเทระเธอเสด็จเข้าสู่พระนิพพานังปัตมังสุขังพุทธังกันสารพัสเนียดจันไรวินาศสันติสิทธิหุลูหุลูสวาหายะธัมมังกันสารพัสเนียดจันไรวินาศสันติสิทธิหุลูหุลูสวาหายะสังฆังกันสารพัสเนียดจันไรวินาศสันติสิทธิหุลูหุลูสวาหายะ นะนี่คือ บทเนื้อหาสาระของ องค์การธรณีสารใหญ่ นะ แบบเต็มเปี้ยเลยนะ เพราะฉะนั้นบทนี้ ถ้าหากว่าเราได้พิจารณาดูให้ดีนะครับเราก็จะรู้ได้เห็นว่าโอ้เนื้อหาสาระใจความนี่ ไม่ธรรมดาเลย นะครับ ประมาณว่า ให้สิทธิ์ เรา นะครับผู้ ประกอบพิธีหรือว่าพราหมณ์พิธีเนี่ย ให้สิทธิ์ทุกอย่างในการที่จะไปทำ เรียกว่าพิธีกรรมพิธีการต่างๆนะครับให้เรานั้นได้รับสิทธิ์ในการที่จะ ให้เกิดความสำเร็จตาม วัตถุประสงค์นั้นๆให้มีความชนะให้มีความสำเร็จ ให้มีความราบรื่น แก้ไขปัญหาอุปสรรคปัดเป่าทั้งหลาย นะหรือให้เป็นผู้ที่มีศิลปะนะจะภาคเจรจา ต่างๆหรือ ทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้สำเร็จเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเนื้อหาสาระ นะ ใจความของบทธรณีสารใหญ่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับให้สิทธิ์ให้อำนาจ แห่งความสำเร็จ ทุกอย่างก็ว่าได้ นะครับจะทำอะไรก็เป็นก็ได้ นะก็สำเร็จ เนี่ยเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าหากว่าผู้ที่เป็นเจ้าพิธีแล้ว นะครับมา เรียกว่ามาพิจารณา ให้ดีก็จะเกิดความเข้าใจ นะ เกิดความเข้าใจและก็ถ้าคิดว่า บทธรณีสารใหญ่เป็นบทธรณีที่น่าสนใจที่มีความสำคัญจริงๆก็ขอให้เรา ได้กลับมา ท่องนะมาท่องให้มันขึ้นใจ ให้ได้มากที่สุดให้เกิดพลังที่สุด นะอย่างที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นถ้าหากว่าเราแม้แต่จะ ท่องได้แล้ว นะครับก็ใช่ว่าจะจำได้ตลอดนะ บางทีก็อาจจะหลงจะลืมได้นะเพราะฉะนั้นการที่เราทบทวนอยู่เรื่อยๆนะท่องบนอยู่เรื่อยๆภาวนาอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิดพลังเกิดความจำได้หมายรู้ นะ เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เรา มาท่องบทนี้เนี่ย ถ้าทำให้เป็นนิสัยหรือเป็นกิจวัตรนะ อย่างน้อยนะ ก็เหมือนประหนึ่งว่าเราจะต้อง มาอยู่กับบทสูตรจิตใจของเราก็มารวมอยู่ตรงนี้ สติของเราก็มาอยู่ตรงนี้ นะถ้าขาดสติเมื่อไหร่แล้วเราก็อาจจะหลงลืม ท่อนใดท่อนหนึ่งประโยคใดประโยคหนึ่งได้นะก็เป็นการเช็คได้ว่าสติของเราอยู่กับเนื้อกับตัวไหม นะอยู่กับบทสูตรหรือเปล่า นะ ถ้าท่องไปท่องไปมันหลงลืม นะก็แสดงว่าสติไม่อยู่ละนะ จิตมันไปปรุงแต่งนะ ไปรับรู้ที่อื่นแล้วก็ลืม นะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องระลึกกลับมา ดึงสติกลับมาเอาสติมาระลึกรู้นะ เมื่อสติกลับมาระลึกรู้ได้ก็อาจจะไปต่อได้ นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการฝึกจิตฝึกใจของเราไปในตัว การที่เราอยู่กับบทนี้นานๆเข้านะอย่างน้อยก็5 นาที6 นาที นะครับบทนี้ใช้เวลาพอสมควร นะ เพราะเป็นบทที่ยาว นะ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับบทยาวๆอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้เรา มีสมาธิอยู่กับ สิ่งที่เราท่องบน นะ จิตใจของเราก็เรียกว่าได้สมาธิไปในตัว มีการเจริญสติไปในตัวสติตามรู้ บทนี้ท่องไปท่องไปถึงไหนถึงไหนแล้ว นะครับ จิตใจของเราก็เรียกว่า ละความสนใจ สิ่งภายนอกนะหรือว่านอกประเด็นที่เราสนใจอยู่ นะ สิ่งต่างๆที่ไม่ใช่บท เนื้อหาสาระบทคาถาธรณีสารใหญ่เราก็ยังไม่สนใจ นะครับก็ ดึงสติดึงสมาธิของเรากลับมา เพราะฉะนั้นก็เป็นการเจริญสติ มีการเจริญสมาธิภายในตัวเมื่อเป็นอย่างนี้มากๆเข้าทุกวันทุกวันจิตใจของเราก็เกิดพลัง เกิดพลังเกิดความสงบในจิตในใจ จิตใจที่มีพลังจิตใจที่มีความสงบเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของการมีพลังจิต นะเมื่อ จิตของเรามีพลัง นะเอามาแปลเปลี่ยนเป็น วาจานะ เป็นการ กล่าวโองการ หรือว่ากล่าวคำอะไรออกไปต่างๆก็จะเกิด ความศักดิ์สิทธิ์ไปในตัว นะครับนี่แหละคือผลลัพธ์หรือว่า สิ่งที่ได้จากการฝึกจิต นะ โดยอาศัย บทคาถาธรณีสารใหญ่ไปในตัวนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ อีกบทหนึ่งที่มีความสำคัญที่นำมากล่าว เพื่อให้เกิดความศรัทธาเกิดความเข้าใจ นะครับสำหรับผู้ที่ คิดว่าตัวเองอยากจะเป็นเจ้าพิธีที่ดี นะหรือเป็นพ่อพราหมณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในห้าบทแรกๆนะที่ เราควรจะให้ความสำคัญและท่องให้ได้ นะครับ ก็ฝากไว้เพียงตรงนี้ท่านใดอยากจะเป็นพราหมณ์สู่ขวัญหรือเป็นพราหมณ์วิธีในการบวงสรวงงานต่างๆก็ติดต่อโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 091-832-5641 นะ ก็ตามที่ ได้เห็นใน หน้าจอนี่แหละนะครับ 0918325641 นะครับซึ่งเป็นเบอร์โทรของกระผมเองเอกราชบุญอาจตัวจริงเสียงจริง นะครับก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจนะบางคนก็กลัวว่าผมจะไม่รับบ้างเกรงใจบ้างนู่นนี่นั่น นะครับถ้ามีบุญสัมพันธ์กันแล้วจิตใจถึงกันแล้ว มีความเชื่อมีความศรัทธาต่อกันแล้ว ไม่มีปัญหา นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ